949 ธรรมเกิดคล้อยตามจิตเป็นไฉน เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ กายวิญญัติ วจีวิญญัติ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเกิดคล้อยตามจิต ธรรมไม่เกิดคล้อยตามจิตเป็นไฉน จิต รูปที่เหลือและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เกิดคล้อยตามจิต 950 ธรรมเจือกับจิตและมีจิตเป็นสมุฏฐานเป็นไฉน เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเจือกับจิตและมีจิตเป็นสมุฏฐาน ธรรมไม่เจือกับจิตและไม่มีจิตเป็นสมุฏฐานเป็นไฉน จิต รูปและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมไม่เจือกับจิตและไม่มีจิตเป็นสมุฏฐาน 951 ธรรมเจือกับจิตมีจิตเป็นสมุฏฐาน และเกิดร่วมกับจิตเป็นไฉน เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเจือกับจิตมีจิตเป็นสมุฏฐาน และเกิดร่วมกับจิต ธรรมไม่เจือกับจิตไม่มีจิตเป็นสมุฏฐาน และไม่เกิดร่วมกับจิตเป็นไฉน จิต รูปและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมไม่เจือกับจิต ไม่มีจิตเป็นสมุฏฐาน และไม่เกิดร่วมกับจิต